กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลกมื้อนี้คุณแม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิมาส่วนพี่ส่วนน้องกิน ผัดกุ้งคะน้า น้ำมันหอยแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้องจ๋า มามาบ่เอาหลายยายห่างน้ำลายไหลแตกโจกโจกนำอีแม่จ้า อีแม่เฮ็ดจานบักใหญ่เลยจ้าเพื่อพี่เพื่อน้องฝากพี่ตอนน้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าเตรียมข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาเลยจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้าที่เขามาติดตามรับชมคลิปของอีแม่ด้วยจ้าเด้อ ขออาราธนาพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆ ทั้งหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้ อย่าได้มาแผ่วพาน ทำอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุรวยๆเฮงๆจ้า สาธุสาธุจ้า ฮักกันโดนๆเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่แม่ลีกกราบเข้าไปเยี่ยมไปชมโฆษณาเพื่อนๆจนจบคลิปสุผู้สุคนจ้าพี่น้องจ้า เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องสู่ผู้สุคนจ้า รักนะคะทุกคนจ้ากราบขอบคุณอย่างสูงจ้า ผิดพลาดประการใดอีแม่กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today Mary eat um stir fry shrimp with kale. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you, everybody. Thank you, my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your subscribe, like and share my video. Thank you so much. Love you all, my dear friend. Have a nice day. Have a great day. Have a lucky day. Have a wonderful day. Thank you so much. See you next video soon. Thank you. กราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้า พี่น้องจ้าที่เข้ามาชมอีแม่เลยจ้าเด้อเพียเพีย จานบักใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้าฝากพี่ตอนน้องจ้า กราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า